ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานจากคลินิกห้องน้ำแล้วก็ช่อง YouTube หมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการ วันนี้นะครับผมพามาดูสาเหตุทำให้เกิดปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นนะแล้วก็น้ำหยดซึมลงชั้นล่างนะโอเค หน้างานนี้เป็นบ้านสร้างใหม่นะก็ลูกค้าเข้าอยู่ได้สักระยะหนึ่งนะปัญหาที่ลูกค้าเจอคือมีกลิ่นน้ำรั่วขอบโถนะฮะโอเคเรามาทดสอบตรวจเช็คดูนะฟังเสียงก็ชัดเจนนะว่าสาเหตุที่มีกลิ่นเนี่ยมันเกิดจากการติดตั้งชักโครกที่อาจจะไม่ถูกต้องตามหลักวิธีการ พอเรารื้อโถชักโครกออกมานะก็ชัดเจนนะเป็นไปตามที่เราสันนิษฐานคือ ติดตั้งไว้ไม่ได้มาตรฐานนะแล้วก็ที่สำคัญหนักไปกว่าติดตั้งไว้ไม่ได้มาตรฐานคือ หน้างานระยะท่อน้ำทิ้งไม่ได้มาตรฐานแล้วไม่มีการแก้ไขหรือแก้ไขไว้ไม่ดีนะเนี่ย หน้างานนี้นะฮะระยะท่อน้ำทิ้งเดิมเนี่ยมันอยู่แค่ 25 เซนนะฮะน่าจะคำนวณผิดพลาดตอนเบิ้ลผนัง วางสลีปไว้เนี่ย พอดีเป๊ะเลยแต่พอเบิ้ลผนังมาระยะเลยหายนะพอมันหายไปปุ๊บเนี่ยมันอยู่แค่ 25 เซนเห็นไหมเห็นไหม 25 เซนซึ่งระยะที่มันต้องการคือ 30 สีแดงๆตัวนี้นะพอหายไป 25 เซนเสร็จเนี่ยเขาใช้วิธีผ่าสไลด์เป็นรางหมูไว้ลักษณะแบบนี้เพื่อไม่ได้ระยะ 35 แล้วก็ทำการประกอบติดตั้งกลับนะพอประกอบติดตั้งกลับเสร็จเนี่ยทำหน้างานไว้ไม่ได้มาตรฐานผ่าสไลด์ไว้มีช่องว่างกลิ่นมันก็เลยกระจายออกมานะแล้วก็ที่หนักไปกว่ากลิ่นนะครับก็คือรั่วซึมขอบโถขณะกดใช้งานและที่หนักไปกว่ากลิ่นหนักไปกว่ารั่วซึมขอบโถคือ อีกไม่เกิน 3 เดือนนะผมเชื่อว่าไม่เกิน 3 เดือนเข้าอยู่ใช้งานทุกๆวันใช้งานทุกวันทุกวันทุกวัน ความเสี่ยงสูงมากนะครับที่น้ำมันจะรั่วซึมลงไปชั้นล่างรั่วซึมไปได้แบบไหนรั่วซึมไปได้ยังไงนี่ดู นี่มันจะรั่วซึมผ่านรอยผ่ารอยสกัดพวกนี้เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียวเริ่มแตกลายงาแล้ว พอ ผ่าสกัดพื้นไว้ลักษณะนี้เสร็จเนี่ยน้ำที่เกิดจากการใช้งานนะสิ่งที่ถูกต้องมันจะต้องถูกบังคับให้ลงไปในท่อ PVC 4 นิ้วที่พื้นเพื่อที่จะลงไปในบ่อบำบัดถังแซดนะแต่พอมีการผ่าสกัดพื้นแบบนี้เสร็จโอเค ส่วนใหญ่มันก็ถูกบังคับลงไปในท่อ PVC 4 นิ้วแต่จะมีส่วนหนึ่งนะก่อนที่มันจะลงไปในท่อ 4 นิ้วเนี่ยมันก็จะไปกระแทกกับรอยผ่ารอยสกัดไหลซึมผ่านรอยผ่ารอยสกัดรอยแตกลายงาของ ไอตัวปูนนะทำให้เกิดการสะสมนะน้ำใช้ทุกวันซึมทุกวันสะสมทุกวันสะสมสะสมพอมันถึงจุดอิ่มตัวมันก็จะหยดซึมลงไปชั้นล่างนี่คือสาเหตุหลักคราวนี้นะฮะแนวทางในการแก้ไขปัญหานะก็เราแก้ไขปัญหานี้ให้ลูกค้านะด้วยวิธีการที่เราถนัดเราเชี่ยวชาญแล้วก็เราชำนาญที่สุดนะคืออะไร ผ่าสกัดใส่ท่อเยื้องพิเศษ ตัวนี้นะก็ ขนาด 5 เซนเป็นท่อเยื้องสำหรับแก้ไขระยะท่อให้ได้มาตรฐานนะแล้วก็เป็นการบังคับให้น้ำนะซึ่งน้ำทุกหยดที่เกิดจากการใช้งานเนี่ยแทนที่มันจะไหลซึมผ่านรอยผ่ารอยสกัด มันก็จะไหลผ่านท่อเยื้องตัวนี้ แล้วก็ปลายตัวนี้มันก็จะเสียบลงไปในท่อ PVC 4 นิ้วนะก็จะจบปัญหา ห้องน้ำมีกลิ่นน้ำหยดซึมลงชั้นล่าง ได้แบบถาวรระยะยาวนะก็ท่านใดที่เจอปัญหาห้องน้ำมีกลิ่น ชักโครกรั่วซึมขอบโถ หรือว่าอุดตันบ่อย กดไม่ค่อยลงน้ำหยดซึมลงชั้นล่าง 99%ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่ามาจากชักโครกที่อาจจะเกิดจากการติดตั้งไม่ได้มาตรฐาน รวมไปถึงหน้างานไม่ได้มาตรฐานแล้วไม่มีการแก้ไขนะก็สามารถที่จะหาช่างที่มีความเชี่ยวชาญ มีความรู้มีความชำนาญเฉพาะด้านมีประสบการณ์เข้าไปรื้อถอนตรวจเช็คเพื่อแก้ไขปัญหา จะได้จบปัญหาแบบถาวรระยะยาวนะก็สนใจติดต่อก็ทักข้อความเพจช่างส้วมในตำนานนะคลินิกห้องน้ำบายช่างส้วมในตำนาน สามารถแก้ไขปัญหาที่ทุกท่านเจอให้จบแบบถาวรระยะยาวได้นะครับโอเค จบแน่นอนเคสนี้ครับ ขอบคุณครับ